เกียรติ นะครับ อ้าวเป็นโอกาสของสมนึกหยอดลงไปลูกนี้นะครับ นำก่อน 2-0อ้าวสมเกียรติเปิดต่อลูกที่3เอา เนี่ย สมหมายเลข9ของวีก้านี่เสือยิ้มยากนะครับสมเกียรติ ครับเสือยิ้มยาก
ยืนยัววางให้ได้วางให้ได้
เกียรติเปิดหยอด เสิร์ฟแรงไม่กลัวออกนะครับลูกนี้เนื่องจากอยู่ เหนือลมอยู่เหนือลมนะครับ ครับไล่มาเป็น1-3นะครับ ตัวเซตเสิร์ฟแล้วโอชิการ์ดเสิร์ฟมา หมายเลข8ยกไว้ลูกล้นมาแล้วโอ้โห หมายเลข5วีก้าดีบล็อกนะครับเข้าไปในเน็ตในลูกนี้นะครับ
ข้ามไปข้ามไป
2-3แล้วเอาละโอเชียนกลาสไล่มาแล้วตอนนี้ เอา ลูกนี้ เบิ้ลบอลนะครับเบิ้ลบอลแล้วเบิ้ลบอลแล้วนะครับ ของวีก้าก็นะครับโปรเซส ชัยชนะ อ๋อน้ำหนึ่ง ที่พ่อนะคือน้ำหนึ่งนะ เอาว่าไงเจ๊ละหัวเสาโอ้โห นะครับวันนี้เล่นของวีก้านะครับแกไม่ออกแรงเยอะนะครับแกตีบิดซ้ายบิดขวา นะครับโยกไปโยกมา นั้นโอเพ่นการ์ดต้องบล็อกให้ได้นะครับ โกวิทตีเอาแล้วเป็นโอกาสของ วีก้า ยัดเลยนะความเฉลียวฉลาดครับ ของนักกีฬานะครับ 5-3วีก้าเซิร์ฟโอเพ่นการ์ดรับรถลงมาวีก้ายกไปหัวเสาหยอดไปข้างหลัง โอเพ่นการ์ดทุบบอลไว้เพื่อนมาไงโควิดแหมใจร้อนไปนิดนึงนะครับ 6-3นะครับคอ11ออกหมายเลข7เข้า ครับดวงเดือนนะครับ น้องดวงเดือนนะครับ นี่นะผู้ชายเบสิกนะครับวอลเลอร์ถือว่าดีมากเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับของวีก้านะครับ โควิดโอ้โหลูกนี้ไม่โดนใครเลยนะครับตีออกไปนะครับ 7-3ขอเวลานอก หลังจากโค้ชนะครับเรียกเวลานอกแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่า โอเช่นนะครับจะไล่ทันหรือไม่นะครับ ระวังลื่นระวังลื่น เอาเป็นโอกาสของวีก้าเอาวีก้า วีก้ายอด โอเช่นการ์ดนี่ฟาวล์ครับตรงนี้นะครับ8-3 วีก้าเซิร์ฟเหรียญการ์ด รับได้เซตให้เพื่อนตีโอวิทตีอัดเลย วีก้าว่าไงอัดเหมือนกันบล็อกไม่อยู่นะครับบล็อกอยู่แต่มันออกนะครับลูกนี้ มันไม่ลงในแดนนะครับฝั่งวีก้า วีก้าก็ได้แต้มอีกเป็น9-3โอ้โห แกกระโดดเสิร์ฟเลยนะครับ ไล่มาเป็น4-9เปลี่ยนการเปลี่ยนตัวหมายเลข5ออกหมายเลข3เข้านะครับ คุณเกียรติศักดิ์นะครับ เข้าไปแทนนะครับ เปลี่ยนลงไปโซ่ติดรถเลยนะครับ13 14นะครับโทษทีครับ ออกอีกก็หายกันนะครับ5-10เซตก็ ออกนะครับลูกนี้เซตต่ำมาที่ดึงตัวเซตนะครับหมายเลข6นะครับ คุณพยาวนะครับ เดี๋ยวบอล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  ครับ เอาใหม่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานะครับต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับ ตรงนี้ว่าไงออกอีกโอ้โห นะครับ11-6 โดนเน็ตแล้วโอ้ย <laughs> สองคนเนี่ยไม่รู้ว่าเบอร์6กับเบอร์9ไปตกลงกันแล้วกันระหว่างสมเกียรติกับพะเยาอ่ะ นะครับ8-11นะครับ โอเชียนเซฟ วีก้าโอ้โหเซตไปไหนตัวเซต อ้าวเป็นโอกาสของ โอเชียนจะได้ทำได้ตีเอ้ยสวยโอเชียนตั้มได้ นี่ผมบอกแล้ว เอาละเสร็จละเป็นโอกาสของ หมายเลข6นะครับคุณพยา แต่กระโดดแล้วปัดลูกมันปิ้นนะครับมันไม่ปิ้นข้างหน้ามันปิ้นมาข้างหลังนะครับ9-11 บอลแรกว่าไงตัวนี้อีกแล้ว10-11เอาเปลี่ยนตัวหมายเลข6ออกหมายเลข7เข้าไปก่อนคุณเอกฤทธิ์นะครับ เปิด เอาหัวเสาสองเกียรติ ติดบล็อกออกไปลูกนี้นะครับวีก้าได้แต้ม12-10โค้ชวีก้านี่เสียงดังฟังชัดนะครับ เปิด เซตแรกแกก็น่าเจ๋วกัน เอาเป็นโอกาสของวีก้าว่าไงหัวเสา หยอด โอเชียนว่าไงโอเชียน เอา3 เมตรสมมติ นั่นสมมตินี่เป็นผู้ตัดสินนะครับตีกันแยะแยะแยะสมมติบอกจัดการเองนะครับ13-10นะครับเปิดโดยนะครับหมายเลข7น้องดวงเดือนนะครับ โอ้โหนี่เปิดออกไปนิดนึงนะครับ11-13เปลี่ยนตัวหมายเลข9เข้าหมายเลข29ออกนะครับ คุณคมกิจเข้าไปแทนนะครับ เปิด ตั้งไว้มาให้สมเกียรติแม่สมเกียรติอัดลูกนี้ลงไปนะครับ14-11นะครับ ออกอีกโอ้โหนะครับหมายเลข7เปิดออกไปนะครับ ชัยชนะเปิดไปหัวเสาตั้งแล้วเพื่อน กลับมาอีกครั้งหนึ่งบุรีรัมย์วีก้าชัยชนะส่งให้สมเกียรติสมเกียรติ 13-14เอาละนะครับโอเชียนกลาสไล่มาแล้ว การเสิร์ฟมา วีก้าตั้งไว้อ๋อลูกว่าไง ได้อยู่วีก้า โอเชียนเอาอย่างวีก้า วีก้าตั้งไว้สมนึกโอ้โหสมนึก สมนึกนี่ชอบเคลียร์อยู่เรื่อยเลยนะครับ